สวัสดีครับ ผมนาย Rachapauk Romporee หมู่เรียน 67/11 รหัสนักศึกษา 674143051 ครับ ข้อ 1 นะครับ เหตุผลในการมาประกอบวิชาชีพครูครับ
สาเหตุที่มาเลือกมาประกอบอาชีพครูนะครับ เพราะว่าเป็นอาชีพที่มีความเสียสละ เป็นการสร้างคน เป็นอาชีพที่ต้องสร้างคน เป็นอาชีพที่ทำให้คนออกมาประกอบอาชีพ แล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ เป็นอาชีพที่ได้ให้ทั้งความรู้ ทั้งวิชาความรู้ แล้วก็วิชาคุณธรรมจริยธรรม ที่เขาจะสามารถนำไปต่อยอด แล้วก็ไปประกอบอาชีพในวันข้างหน้าได้
ข้อ 2 นะครับ ปัญหาและอุปสรรคในการเป็นครูครับ
สำหรับวิชาชีพครูนะครับ ปัญหาและอุปสรรคที่สำคัญมากที่สุดคือ การที่มีภาระงานอื่นที่นอกจากงานสอน ปกติแล้วอาชีพครูเราเนี่ยจะต้องมุ่งมั่นและตั้งใจไปที่การสอนใช่ไหมครับ แต่ว่าหน้าที่เขาเรียกว่างานพิเศษเนาะ งานพิเศษของครูก็จะเป็นพวกหัวหน้างานฝ่ายงบประมาณ หัวหน้างานวิชาการ งานพิเศษที่มันทำให้จะต้องแบ่งเวลาจากที่เราจะต้องมุ่งมั่นและตั้งใจในการเตรียมตัวในการสอน แต่เราต้องแบ่งเวลาเพื่อมาทำงานพิเศษ เพราะว่างานพิเศษก็เป็นงานสำคัญที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมกับการสอน ก็เลยค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคและปัญหาเล็กน้อยในการที่เราจะประสบความสำเร็จในความเป็นครูนะครับ
ข้อ 3 นะครับ ข้อคิดที่จะฝากให้ครูรุ่นใหม่ครับ
สำหรับครูรุ่นใหม่ที่จะก้าวเข้าสู่วิชาชีพครูนะครับ สิ่งที่จะฝากเลยเรื่องเดียวคือเรื่องความอดทน เพราะว่างานของครูเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การสอน มันจะมีงานทั้งในโรงเรียนที่เป็นงานพิเศษ แล้วก็งานนอกโรงเรียนที่ต้องไปร่วมกับชุมชน หรือว่าหน่วยงานอื่น ซึ่งในบางครั้งระยะเวลาในการทำงานเนี่ยปกติเราจะเริ่มทำงานประมาณ 7 โมงถึง 5 โมงเย็น แต่ในบางวันน่ะที่มีงานพิเศษ หรือว่างานที่ต้องออกไปทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนด้านนอกเนี่ย เวลามันอาจจะต้องไปกินเวลาในช่วงพักผ่อนในช่วงกลางคืนของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือครูจะต้องมีความอดทนต่อภาระงานหรือภารกิจอะไรที่มันจะต้องเข้ามานอกจากงานสอนนะครับ ฝากในเรื่องความอดทน
คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณ และจิตวิญญาณความเป็นครู ที่คนเป็นครูควรจะมีและมีอะไรบ้างครับ
จรรยาบรรณวิชาชีพครูที่คนเป็นครูควรจะมี ลำดับแรกเลยคือ ครูต้องรักและเมตตาศิษย์ ความรักความเมตตาศิษย์ด้วยความที่ลูกศิษย์ของเราเนี่ยมันมีจำนวนมาก แต่ละคนก็จะมีบุคลิกภาพหรือว่านิสัยที่แตกต่างกัน พื้นฐานสำคัญที่สุดคือ ครูจะต้องให้ความรักให้ความเมตตากรุณาต่อลูกศิษย์แม้ว่าลูกศิษย์จะเป็นคนที่ จะเป็นคนที่นิสัยแตกต่างกันก็ตาม เราจะต้องมีการปรับทัศนคติเพื่อที่จะให้ความรักความเอ็นดูต่อลูกศิษย์และก็มุ่งมั่นในการสร้างความรู้ให้กับเขารวมไปถึงคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงามเพื่อจะให้เขาเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีครับ อีกหนึ่งข้อที่คนเป็นครูจะต้องมีก็คือเรื่องการคิดพัฒนาการเรียนการสอนให้ก้าวไกลไปพร้อมกับเทคโนโลยี ปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากในการจัดการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นคนเป็นครูจะต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ พัฒนาในเรื่องการจัดการเรียนการสอน พัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อที่จะทำให้เราง่ายต่อการสอนและทำให้เด็กเกิดความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
มีความสำคัญมากไหมครับ ที่คนประกอบวิชาชีพครูควรจะมีครับ
สำหรับคุณธรรมแรกที่บอกว่าครูจะต้องรักและเมตตาศิษย์เนี่ยเป็นจรรยาบรรณที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าความรักความเมตตาที่เราจะให้เขาอ่ะมันจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เขากล้าที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆจากเรา เพราะฉะนั้นความรักความเมตตาที่มีต่อศิษย์เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะเพราะว่าถ้าลูกศิษย์ได้รับความรักจากเรา เขาก็จะไว้ใจและเขาก็กล้าที่จะเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆจากเราทั้งวิชาความรู้และก็ในเรื่องการสอนคน เพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญมาก ส่วนอีกข้อหนึ่งที่เป็นเรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ครูจะเปิดหนังสือและสอนนักเรียนอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ จะใช้สื่อที่เป็นกระดานชอล์กกระดานไวท์บอร์ดอย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นสำคัญเป็นอย่างมากที่ครูจะต้องมีการพัฒนาตนเองด้วยการไปศึกษาหาความรู้เข้าอบรม เกี่ยวกับวิธีการจัดการเรียนการสอนแบบใหม่ ที่มันจะปรับใช้กับนักเรียนรุ่นใหม่ เพราะว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น เพราะฉะนั้นเพื่อให้เข้ากับโลกสมัยยุคใหม่ คนเป็นครูจะต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องสื่อและเทคโนโลยี